แล้วก็นอนแล้วก็เลยหันไปมองน้องผู้จัดการนะคะ ว่ายังอยู่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพอหันไปมองปุ๊บ เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมยาว นั่งคล่อมน้องเขาอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
พยายามบอกปู่ว่า มันยังไม่ไป มันให้ยุบให้พูดอย่างนั้นคือมันพูดไม่ได้ปากมันเบี้ยว พอยิ้มปุ๊บปู่รู้เลยว่ายังไม่ออกแล้วปู่ก็บอกหลอกกูเหรออะไรเงี้ย มึงหลอกกูใช่ไหมอะไรเงี้ยอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะแล้วตัวดิฉันก็หัวเราะเลย หัวเราะแสยะยิ้มเลย
พราหมณ์ท่านนั้นเนี่ยได้บอกไหมคะว่าเราถูกทำของด้วยวิธีอะไร
เห็นบอกว่าใช้ผีตายโหง
อึดอัดมาก <laughs> รู้สึกได้ถึงความอึดอัดมากครับ
ขอเกาะหน่อย
ผมได้ยินเสียงอะไรครับพี่
เสียงอะไรทักได้เลยครับ
เสียง
ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินเสียงเหมือนคนกระทืบเท้าข้างหน้าผมเนี่ยฮะ
กระทืบเท้าข้างหน้าเหรอ
ครับผม
ตรงไหนครับเขต
ข้างหน้าผมเนี่ยครับ
ในบ้านเหรอเขต
ครับผม
ถ้า อยากจะออกจากที่นี่แล้วให้ไปตรงคำว่าใช่ค่ะ
มาเร็วมากอ่ะ
เขาไปเร็วมากค่ะ
ขอไฟฉายหน่อยได้ไหมครับ
ผมอยากรู้ว่ามัน
นี่ใช่อยู่นี่
ใช่อยู่ตรงนู้น
เหมือนเขาเหนื่อยครับ
เหมือนเขาเหนื่อยแล้วค่อยๆเดิน
เขาไป
ที่ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะพี่
พี่ป๋อง
พี่ป๋อง
ครับ
พี่ป๋อง
ผมกลัวเหมือนกันพี่